มีนักศึกษาชายคนหนึ่งชื่อเอก เขาเพิ่งย้ายมาเรียนมหาวิทยาลัยในเมืองใหญ่ และหาห้องเช่าที่ราคาถูกใกล้มหาวิทยาลัยเพื่อพักอาศัย เอกพบห้องเช่าห้องหนึ่งในอาคารเก่าแก่ที่ดูโทรม แต่ค่าเช่าถูกมาก เอกไม่สนใจเรื่องความเป็นมาและตัดสินใจเช่าห้องนั้น คืนแรกที่เขาย้ายเข้ามา ทุกอย่างดูปกติ แต่ในคืนต่อมา เอกเริ่มได้ยินเสียงประหลาดที่มาจากห้องข้างเคียงเสียงเหมือนกับคนเดินไปมา เสียงกระแทก และเสียงครางเบาๆ แต่เมื่อเขาไปเคาะประตูห้องข้างๆ ก็ไม่มีใครเปิดและเสียงก็หายไป คืนถัดมา เสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง เอกเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่เขายังพยายามไม่สนใจและคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ คืนต่อมา เขาได้ยินเสียงเคาะประตูห้องของเขาเองเขารู้สึกหวาดกลัวแต่ก็กล้าหาญพอที่จะไปเปิดประตู แต่ก็ไม่มีใครอยู่ เอกเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และตัดสินใจจะย้ายออกไปจากห้องเช่านี้ แต่เมื่อเขาไปถามเจ้าของห้องเช่าเกี่ยวกับเสียงประหลาด เจ้าของห้องเช่าบอกว่า ไม่มีใครอาศัยอยู่ในห้องข้างเคียงนั้นมานานหลายปีแล้ว เพราะมีเหตุการณ์ที่น่ากลัวเกิดขึ้น เอกได้ทราบว่า เมื่อหลายปีก่อน มีนักศึกษาหญิงที่เคยพักในห้องข้างเคียงนั้นถูกฆ่าตายในห้อง เธอถูกพบในสภาพที่น่าสยดสยอง และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ห้องข้างเคียงนั้นก็ถูกปล่อยว่างเปล่า เพราะไม่มีใครกล้าเข้าไป เอกตัดสินใจย้ายออกจากห้องเช่านั้นทันที และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็ไม่กล้าไปหาห้องเช่าในอาคารเก่าอีกเลย